กี่รอบแล้วเรื่องเนี้ยทำไมถึงไม่ฟัง ไม่เคยฟัง ไม่เคยฟังเลยเป็นแบบนี้ตลอด
ผมไม่รู้ว่าจะตั้งใจเรียนไปทำไม เพราะสุดท้ายตอนจบของชีวิตผม มันก็คงไม่ต่างจากจุดเริ่มต้นสักเท่าไหร่
ออโต้หายไปไหนเนี่ย ทำไมไม่มาช่วยพวกเราทำเวร
นั่นน่ะสิ ต่อไปนี้เราไม่ต้องไปเล่นกับออโต้นะ
เพื่อน ต่อไปนี้เราไม่ต้องไปเล่นกับออโต้นะ
โอเค
อ่าเด็กๆวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของ อ่าระบบย่อยอาหารนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าระบบย่อยอาหารของเราประกอบไปด้วยอวัยวะใดบ้างนะคะก่อนอื่นเลยเมื่อเรารับประทานอาหารเราตักข้าวเข้าไปที่ไหน อ่าเข้าไปที่ปากออโต้ ทำไมเพิ่งมาโรงเรียนนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว และเสื้อก็ไม่เอาเข้าข้างในกางเกงแต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยเอาเสื้อเข้าในกางเกงเดี๋ยวนี้ค่ะ มาสายทุกวันเลย ตอนเที่ยงหลังทานข้าวเสร็จมาพบครูที่ห้องด้วยเข้าใจไหมคะ ไปนั่งที่ได้ค่ะ เพื่อนเขาเรียนถึงไหนกันแล้ว ทุกวันมาสายทุกวัน เอาสมุดหนังสือขึ้นมาค่ะ เธอรู้ไหมตอนนี้คะแนนพฤติกรรมของเธอเนี่ยมันหมดแล้วนะ ถ้าครั้งหน้าเธอยังมาโรงเรียนสายหรือมีปัญหากับเพื่อนอีกครูต้องเรียกพบผู้ปกครองเธอนะ ทั้งหมดแถว
ตรง
แถว
ตรง
วันนี้กลับบ้านไปอย่าลืมทำการบ้านวันนี้มีการบ้านวิชาอะไรบ้างคะ
วิทยาศาสตร์
อ่าเก่งมากนะคะพรุ่งนี้การบ้านส่งที่โต๊ะครูเหมือนเดิมรับทราบ
รับทราบครับ
อ่าเชิญแยกย้ายกลับบ้านได้
ขอบคุณครับคุณครู
ได้
นี่เธอรู้ไหมพี่ออโต้ไม่มาโรงเรียนอีกแล้วนะ
มีหวังน่าจะโดนไล่ออกจากโรงเรียนแน่ๆเลยอะ
ออโต้ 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 ออโต้อยู่ไหมลูก
ครู เขาตื่นตั้งแต่ตีห้า ยายของเขาไม่สบาย ไม่มีใครดูแล
ผมไม่ได้อยากไม่ช่วยเพื่อนครับ แต่ผมกลัวจะกลับมาไม่ทันยาย เพราะยายมีแค่ผมคนเดียวครับ
บางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนเจออะไรกันมาบ้าง เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ด่วนตัดสินใจจากสิ่งที่เห็น
ออโต้ วันนี้ช่วยกันนะ
ไม่ว่าจุดเริ่มต้นของทุกคนจะเป็นอย่างไร แต่ทุกคนสามารถกำหนดอนาคตของตัวเองได้เสมอ และผมก็เป็นหนึ่งในนั้น